สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวคันเบ็ด ที่เพิ่งไปซื้อมาใหม่2คัน คันแรกเป็นของ อาดินนาลีน9ฟุต เดี๋ยวเรามาดูเวทกันดูลายผ้า ตัวนี้เป็นด้ามก๊อกนะครับ ยังไม่เคลือบ ลายผ้าเป็นแบงค์ตัวใหม่ เป็น CS 902 ก็คือ9ฟุต2ท่อน เวท 15 30 น้ำหนักเหยื่อก็ตีได้ 90ถึง120 ถือว่าแข็งประมาณนึงนะครับ แข็งประมาณนึง พอได้อยู่ เล่นสวายก็ได้อยู่ประมาณ 10 โล 15 โล สบายสบาย อีกคันหนึ่ง เป็นของโคม่าอันดามัน คันนี้เป็นคัน 6 ฟุต ต่อโคน 6 ฟุตต่อโคนโคม่า อันดามัน เป็นตัว 2020 ขนาดเวท 50 100 น้ำหนักเหยื่อได้ 90 200 เอาไว้ตกบึกออกเลสบายๆเลยคันนี้ 6 ฟุต นี้ก็มารีวิวคันเบ็ด2คันแค่นี้ครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะไปเทสให้ดู ว่าการใช้งาน ได้แข็งแค่ไหน สวัสดีครับ